สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องอดามาตามน้องแท็กเตอร์ น้องแท็กเตอร์ลาวพัฒนา วันจันทร์วันที่ 3 พฤศจิกายน 68 น้องเพิ่นให้เลขลาวมาพี่น้อง 26 เข้าเต็มเต็มเข้าแบบโอ้สุดยอด น้องมือนี้วันที่5พฤศจิกายน 68 น้องเพิ่นให้มาแล้วทั้ง 3 ตัวและ 2 ตัวพี่น้อง คลิปนี้จะเป็นเลขลาวพัฒนานะคะ เลขเพื่อนบ้านพี่น้องไปเฮาไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าน้องเพิ่นให้ตัวใดไปเลยค่ะ วันนี้มาตามน้องแท็กเตอร์พี่น้องเลขลาวพี่น้องเลขลาววันนั้นวันจันทร์แม่องดามาหาน้องแท็กเตอร์ถามว่าน้องแท็กเตอร์
เด็กๆเนาะ
วันนี้แม่น้องดามาหาบักลา ขอเลขลาวเด้อเพิ่นก็ให้พี่น้องให้แม่นปานจับวางพี่น้องนี้แม่องดามาพี่น้องวันจันทร์ที่ผ่านมา แม่น้องดาขอเพิ่นเพิ่นเลยบอกว่า2629แม่องดาตัดออกมา2629ลาววันที่3พฤศจิกายน68เลขออกข้างบนออก226ไหมจ๊ะ
อืม
1226
อุ้ย
ป้า
ปานจักตาเนาะ
ก็ FC ว่าแม่น้องดาถ้าตัดดีๆถูก3ตัวตรงๆเลยนะก็ว่าพอ6 กับ9ตัวเดียวกันไหมเนี่ย
แม่น แม่นแม่น
หนูก็บริคิดพ่อไหมจ๊ะ
ก็บ่คิดพ้อเนาะอันเลขออกมันคิดพ้อไว
แม่เลขออกเลยคิดพ่อค่ะอัน FC ว่าแม่น้องอดา น้องให้66229 ถ้าซื้อจริงๆซื้อ 226ซื้อ 2 2 อัน
อืม ตัด 6 กับ 9ตัวเดียวกัน
จริงๆมันถูกแบบ
แม่นแม่น
ตรงๆเลยนะพี่น้องเอ้ยแต่ว่า FC บางคนพี่น้องเพิ่นว่าอย่างไรฮู้บ่เพิ่นว่าเห็นแล้วเห็นอันเห็นคลิปแล้ว เลขออกแล้วจะเห็นคลิปไหมจ๊ะ
เป็นน้ำดวง
แต่ว่ามีคนหนึ่งเพิ่นให้น้องแท็กเตอร์เพิ่นว่าให้ซอยค่าขนมค่ะยังน้อง300 บาทนะคะเอาคุณยายรับตังค์นะคะ คุณยาย
จ้าสาธุโอ้ FC ถือนำอีกแน่เด้อได้ร่ำรวยๆเด้อ
ให้บักลาไปซื้อนมเด้อลูกเด้อ
อืม นั่นน่ะกินมื้อนี้สองกล่องแล้วน่ะ
ผู้นั้นนี่เด้อพี่น้องเพิ่นมักนมดีน่าดีน่า
แม่น
เพิ่นสิมักดีน่าพี่น้องนี่กล่องสีเขียวๆแบบนี้พี่น้องแม่น้องดาโซนานบ่ได้เด้อจ้ะ
มื้อละสี่กล่อง
วันละ4กล่องพูนะ
มื้อแลงสอง
ป้าบักลาสุดยอดจริงๆแม่นจริงๆพี่น้องแม่นปานจับวาง FC หลายๆคนไลน์มาทั้งไลน์ทั้งโทรแม่น้องอดาไปตามน้องแท็กเตอร์ให้หน่อยสุดยอดจริงๆแต่ว่าเสียดายตรงที่ว่าบางคนก็เฮ็ดงานไหมจ๊ะเฮ็ดงานแล้ว
แม่นเจ้าก็ลืม
มาเบิ่งคลิปอีกทีคือเลขออกไปแล้วไหมจ๊ะเพิ่นก็เสียดายเพิ่นว่าให้ตามวันพุธวันที่5หน่อย5พฤศจิกายน68ตามให้หน่อยเผื่อน้องให้โชคอีกถ้าได้โชคเพิ่นก็สิมีน้ำใจให้คือเก่าจ้ะ FC ก็มีแต่คนดีมีน้ำใจพี่น้องเอ้ย
เด้อบักหลาเด้อ แม่นๆเด้อลูกหลาบักหลาได้อาศัยนำ FC
ใส่น้อบักหลาเฮ็ดหยังน้อไหนเบิ่งให้ FC เบิ่งดูวาดรูปเบิ่งบ่ลูกวาดรูปอีกเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
ถามเด้อ
เพิ่นก็นอนสิได้พี่น้องนี่ยายเพิ่นก็ถ้าบ่ไปไสคุณยายก็นั่งเฝ้าแบบนี้พี่น้อง คุณยายกับหลานก็อยู่แบบนี้กันสองคนบักหลากินข้าวกับหยังลูกมื้อนี้
บอกแม่แป้งนะ
ฮะ บักหลากินข้าวกับหยังครับ
จ้ะ
จักเพิ่นว่า
ลืม
<laughs> ลืมเลยบ่ลูก <laughs> บักลากินข้าวแซ่บบ่ เพิ่นก็สิเฮ็ดพี่น้องเพิ่นสิมักวาดรูปโรงเรียนเนาะจ้ะเนาะ รูปโรงเรียนรูปบ้านพี่น้องโอ้ยเกือบได้บ้านไหม
เพิ่นเฮ็ดสร้าง
เกือบ
เพิ่นเฮ็ดบ้านตัวลูกบ้าน
ลูกเกือบ FC มาล่างอันมาม่างหลังคาแหมโอ้ยเลขกับเข้าคักเข้าแน่เลยพี่น้องเอ้ย26
ผู้เขาเจ้าเล่นเลขเก่งๆเขาเจ้าตัดถือเด้แป้ง
ตรงๆพี่น้อง เนาะพ่อ 6 กับ 9ตัวเดียวกันซื้อแค่
6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันตัดเก้าออก
แม่นจ้ะ
อืม
แต่ว่าแม่น้องด้านะเวลาเลขออกจะมาคิดอ๋อโอ้ยจริงๆตามหลักแล้วเนาะซื้อแบบนี้เนาะยาเนาะ
อืม แม่น แม่น
ซื้อนี่
อืม
6 2นี่แล้วก็ซื้อ2 2 6
แม่น
อย่างสี่อุ้ย
จะได้
เสียดาย3ตัวตรงๆเลยสาตานี้ น้องแทรกเตอร์ มือนี่วันที่5เลยลูกเด้อ วันพุธวันที่
บอก
5 พฤศจิกายน68 FC
ถือเด้อลูกหล่ะ จะได้เงินค่ากับข้าวค่าขนม
FC ให้มาตามบักหลาได้นี่
นมละ
โทรมาแต่เช้าแม่น้องอดาไปตามน้องแทรกเตอร์ให้หน่อยเลขลาวอ่ะจะซื้อเลขลาวแล้ว <laughs> เลขไทยมันออกสวยเกินไปเพิ่นว่า
อืม อืม
มันถูกยากเอาเลขลาวดีกว่าถูกง่ายเพิ่นว่า
เด็กเล่าตอนนนทยามาก็ถือดูตัวแป้ง
จ้ะ จ้ะ
บอกอีหยัง
น้องแทรกเตอร์เอาไปแม่นเด้อลูกเด้อมื้อนี่ น้องแทรกเตอร์ลาวพัฒนา
เอาโทรศัพท์มาหาแท็กเนี่ย
เอาแม่ชาร์จแบตหัวแต่ชาร์จ
จากเล่นโทรศัพท์แล้วเพิ่นก็
มันคือดัง
มันดังอีหยังบุผู้ใดกดอีหยังเข้ามาบ่แล้ว
แม่นนั่น call center บ่จ้ะ
จาก แม่นอยู่
โทรศัพท์อยู่ๆก็เล่นเล่นนั่นเล่นไปเองไหมจ๊ะ
นั่นนะเว้าเองเด้นั่น
นั่น โทรศัพท์อยู่ๆก็เว้าเอง น้องแท็กเตอร์ ว่าจังได้เฮามื้อนี้เลขลาวเด้มื้อนี้ บักลาสิให้ตัวใดลูก
ที่ก็ดัง
หึ เอามันแม่นเด้อ
สนใจกับแม่แป้งพุ่นเด้อแม่แป้งนั่นน่ะ
เดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวอย่าให้คุณยายไปเอาให้ลูก ให้คุณยายไปเอาให้ เอามันแม่นอีกเด้ออย่าให้เพิ่นมาลือหลังคาเฮาเด้ เอามันแม่นอยู่เด้ FC ว่าตามให้หน่อยแม่นจริงๆเพิ่นว่าเสียดายไม่ได้ซื้อ วันนี้แหละจะซื้อ FC ว่าพี่น้อง
พ่อฉันตื่นแล้ว
ใส่บักลาตัวใดเนาะใส่ FC นี่ เดี๋ยวอีแม่พร้อมจดเอาเด้นี่เอาขวคักเด้อมื้อนี้เด้อ
26ติ
ฮัลโหล
บักลาจะให้เลขตัวใดก็ลูก
27
27คือได้ยินอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้ตัวใดก็ลูก ตัวใดก็ครับ
121
เพิ่นบอกเลขพี่น้องเพิ่นบอกแม่น้องดาเพิ่นบอกตัวแรกๆเพิ่นบอก
ฮัลโหล
1
เออ โอ้ยไอ้แป้งกำลังถ่ายคลิปน้องแทรกเตอร์
2 ต้องกับยังก็ลูก 29พี่น้องเอ้ย127กับ29แม่น้องดาจะตัดนะคะ3ตัวจะตัดเป็น12 27 17แล้วแต่ FC สิมักตัวใดเด้อจ้ะเด้อ เลขน้องเพิ่นให้มาแล้ว น้องแท็กเตอร์ ลาวพี่น้องเด้อเลขลาวเลยแหละ
ถามเราดูเลยหยัง
เราบอกแรกๆเราบอก29วันนี้มาบอกอีก3ตัวนะบอก127จ้ะเอาสรุปของเลขของน้องแท็กเตอร์นะคะ น้องแท็กเตอร์ น้องแท็กเตอร์ ลาวพัฒนาผ่านมาวันจันทร์พี่น้องวันจันทร์วันที่3น้องแท็กเตอร์ให้26ออกตรงๆพี่น้องโอ้ยแม่นปานจับวาง มือนี่วันพุธวันที่5พฤศจิกายน68แรกๆเพิ่นบอกแม่น้องดาว่า29บอกไปบอกมามันเพิ่นเพิ่มเป็นตัวเลขมาอีก127แม่น้องดาเลยตัดออกมาเป็น12 27 17อันนี้เป็นเลขลาวด้วยค่ะลาววัฒนา FC ก็เอาลองไปซื้อเบิงเพราะว่ามี FC หลายๆคนเพิ่นไขมาตาม เพราะว่ารู้สึกว่าน้องแท็กเตอร์นี่แม่นทั้งลาวทั้งไทยเนาะจ้ะเนาะถ้าบอกเขาลาวก็คือเขาไทยบอกเขาไทยก็คือเขาลาวมันจ้ะ น้องเพิ่นก็ ดอกไม้พี่น้อง ดอกไม้ก็งามงามพี่น้องดอกฮ้อนไก่เป็นบ่จ้ะเพิ่นเอิ้นดอกฮ้อนไก่ นี่พี่น้อง ของปลูกหลายได้พี่น้องเอ้ย นี่ก็ดอกเข็มบ่พี่น้อง ดอกเข็มกำลังขึ้นเต็มเลยพี่น้องเอ้ย เต็มเลยพี่น้องเอ้ยดอกเข็ม นี่ดอกหอนไก่ ไม่รู้ว่าประเทศไทยเพิ่นเอิ้นดอกอีหยังพี่น้องแต่ว่าแม่ของดาเอิ้นดอกหอนไก่ได้นี่ งามงามเลยพี่น้อง ต้นบากใหญ่หนึ่งไหมจ๊ะ ช่วงนี้ต่างจังหวัดเริ่มหนาวเลยเด้อจ้ะ ลมแห้งแล้วต้องใส่เสื้อกันหนาวกันแล้วจ้า